ไปย้ายทองเพื่อลดดอกเบี้ยกับก่อทุนกันค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สาม สาม หก หรือนำตั๋วมาติดต่อที่สำนักงานสาขา ก่อทุนโค้งสาคู ห่างจากโรงพยาบาลบางสะพาน หกร้อย เมตร ก่อนถึงโค้งสาคู ก่อทุนเกาะยายฉิม ตรงข้ามปั๊มปตท ถนนเพชรเกษม กม สามแปดสาม และก่อทุนท่าเกวียน ใกล้ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ขั้นตอนที่ สอง เดินทางไปย้ายทอง โดยลูกค้าไม่ต้องเตรียมเงินมานะคะ และขั้นตอนที่ สาม มาฝากทองต่อกับก่อทุน ได้ยอดเพิ่มสูงสุด แถมดอกเบี้ยถูกที่สุดเพียง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เลือกใช้บริการกับก่อทุนได้ สาม สาขา สะดวกที่ไหนไปใช้บริการที่นั่นได้เลยค่ะ เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ ไปย้ายทองมาไว้ที่ก่อทุนกันเถอะ